สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมูสะเต๊ะยั่วๆมาแล้วจ้าโอ้พูดพูดไม่เป็นอันนี้ครับดูน้ำจิ้มมันนะครับคุณผู้ชมครับหมูสะเต๊ะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้ หมูสะเต๊ะของเจ้านี้จะอร่อยสักแค่ไหนนะครับอยู่ในย่านเคหะร่มเกล้าลาดกระบังของเรานี่เองนะครับของแม่ค้านะครับแม่ค้า อ่าแม่ค้าเขาบอกว่าแม่ค้านะครับบอกว่าลองลองชิมดูนะครับถ้าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ติชมได้ตามความเป็นจริงนะครับเอาละครับผมจะติชมตามความเป็นจริงแล้วนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับอันนี้ไม่มีเตรียมกันแน่นอนนะครับดูน้ำจิ้มนะครับ อ่าพร้อมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วผมก็จะชิมทันทีนะครับอ่าไม่มีเตรียมกันนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวผม ผมตัดสินเองด้วยตัวของผมเองนะครับเดี๋ยวชิมดูก่อนว่าน้ำจิ้มจะเด็ดแค่ไหน หมูสะเต๊ะยั่วๆมาแล้วจ้า หมูนุ่มๆนะครับ แต่ว่านุ่มดีทีเดียวนะครับเดี๋ยว ต้องลองอีกสักคำหนึ่งเมื่อสักครู่นี้ยังไม่รู้เรื่อง ดูเนื้อดูดูดูหมูนะครับ ให้คุณผู้ชมดูหมูใกล้ๆ อันนี้แอดมินนะครับบอกก่อนนะครับผมบอกก่อนนะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ ไม่ได้รับจ้างรีวิวนะครับเพียงแต่จะพูดตามความเป็นจริงนะครับที่ ได้สั่งมาลองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักคำหนึ่งแต่ว่าบอกก่อนว่าน้ำจิ้ม เด็ดนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำจิ้มจะออกรสชาติแบบ มันๆหวานๆนิดหนึ่งแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็หอมเครื่องเทศนะครับ น่าจะหยุดไม่ได้แล้วครับ หมูสะเต๊ะยั่วๆมาแล้วจ้าแต่อร่อยจริงครับคุณผู้ชมครับ อร่อยเด็ดจริงครับอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับลองอีกสักไม้หนึ่งนะครับเป็นสามไม้ เพื่อความชัวร์นะครับอันนี้ไม้ใหญ่คำใหญ่ครับ อืม รสเด็ดจริงครับ ผมหยุดไม่ได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ สรุปนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผมสรุปให้เลยแล้วกันว่า หมูสะเต๊ะของเจ้านี้เขานะครับ รสชาติ อร่อยเด็ดนะครับหมูนุ่มแล้วก็อร่อยนะครับแล้วน้ำจิ้มก็ ถือว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะใครอยากจะ ลองสั่งไปทานก็สั่งที่แม่ค้าได้เลยนะครับตาม Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับหมูสะเต๊ะนะครับที่แสนอร่อยในวันนี้นะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย